สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังเป็นตัวเลขที่น่าจะยินดีนะครับเนื่องจากว่าเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง1รายนะครับลดลงจากเมื่อวานนะครับซึ่งในสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับจะขอเรียนเชิญท่านดร.สมยศคำชัยท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ให้นำเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรค Covid-19 นะครับประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มนะครับเพียง1รายนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของจังหวัดเราในขณะนี้นะครับจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่า จากข้อมูลนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม7รายนะครับเมื่อวันเสาร์ก็พบเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น10รายในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะลดลงไป1รายนะครับแต่วันพรุ่งนี้อาจจะเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับต้องติดตามกันต่อนะครับก็จากการที่ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมของเราอยู่ที่ 4,155 รายนะครับรักษาหายแล้ว 4,091 รายยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 38 รายนะครับซึ่งก็แยกเป็นโรงพยาบาลรัฐ 32 รายโรงพยาบาลเอกชน 6 รายนะครับถ้าแยกตามกลุ่มสีอาการก็พบว่าเป็นกลุ่มสีเขียว 21 รายสีเหลืองเพิ่มขึ้นนะครับ15 รายแล้วก็สีส้ม 1 รายสีแดง 1 รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับผู้เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ 26 รายเท่าเดิม ในส่วนของการตรวจหาเชื้อในกลุ่มผู้สัมผัสและก็กลุ่มเสี่ยงนะครับเราตรวจไม่น้อยไปกว่าวันก่อนๆเลยนะครับก็ตรวจไปทั้งหมด506 รายนะครับพบผู้มีผลบวก1รายคิดเป็นร้อยละ 0.20 นะครับส่วนประวัติความเสี่ยงการสัมผัสนะครับในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะครับที่เส้นกราฟสีน้ำเงินนะครับก็คือการสัมผัสจากต่างจังหวัดแล้วก็เดินทางเข้ามาในจังหวัดซึ่งตรวจพบ ทั้งผู้ที่มีอาการและก็ไม่มีอาการนะครับในระยะหลังสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านจากกราฟก็จะเห็นว่า พบแทบทุกวันเลยนะครับที่เดินทางเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็จะสลับกับการติดเชื้อด้วยการสัมผัสในครอบครัวในที่ทำงานแล้วก็ในชุมชนนะครับโดยเฉพาะการสัมผัสในครอบครัวเนี่ยระยะหลังนี้พบมากที่สุดเพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงมานะครับท่านจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของการกักตัวอย่างเคร่งครัดหมายถึงว่าจะต้องแยกนะครับทั้งห้องนอนห้องน้ำนะครับการรับประทานอาหารสวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็งดกิจกรรมที่ สังสรรค์กันในครอบครัวโดยเด็ดขาดนะครับจำนวนทั้งหมด 14 วันคนในครอบครัวของท่านถึงจะปลอดภัยนะครับถ้าที่บ้านของท่านไม่เอื้ออำนวยให้ปฏิบัติตามนี้ ในส่วนของผู้กักตัวจะต้องประสานมาที่จังหวัดนะครับเรากำลังพิจารณาที่จะเปิดสถานที่กักกันตัวนะครับโดยทั้งแบบที่เสียเงินและก็ไม่เสียเงินค่ากักตัวนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามจากท่านปลัดจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในส่วนของการคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนะครับในแคมป์แรงงานต่างด้าวในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็จะมีการคัดกรองในแรงงานต่างด้าวนะครับขณะนี้ก็เริ่มไปแล้วจำนวน2อำเภอด้วยกันนะครับทั้งหมด18รายก็ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับส่วนคลัสเตอร์นะครับวันนี้มีคลัสเตอร์ที่ปลอดภัยแล้วเพิ่มขึ้นมาอีก1คลัสเตอร์ก็คือบริษัทขนส่งในอำเภอสารภีนะครับไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นเวลา28วันแล้วนะครับแล้วก็ยังคงเหลือคลัสเตอร์ที่เราจะต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง เพียง2คลัสเตอร์นะครับแล้วก็คลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอีก2คลัสเตอร์นะครับ สำหรับการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับตามประกาศสบคพรุ่งนี้ก็จะเพิ่มเป็น10จังหวัดแล้วนะครับสำหรับข้อมูล ในวันนี้นะครับก็ยังเป็น4จังหวัดอยู่ในทีมในจำนวนนี้นะครับมีผู้ที่ เดินทางเข้ามานะครับตั้งแต่พฤษภาคม 2564 นะครับเป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะครับทั้งหมดที่สแกน CM-CHANA กรอกข้อมูลแล้วก็ทีมโควิดชุมชนติดตามได้นะครับแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย 19,077 รายคนนะครับแล้วก็ติดตามตัวได้ 17,270 คนคิดเป็นร้อยละ 90.53 ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับที่เราติดตามตัวได้แต่ในจำนวนนี้ก็ยังมีผู้ที่ไม่สแกน CM-CHANA นะครับแต่ว่าทีมโควิดของหมู่บ้านของเราก็ติดตามตัวพบถึง 15 รายด้วยกันก็ขอย้ำเตือนนะครับทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะครับรวมทั้งผู้ที่ให้ที่พักอาศัยด้วยนะครับต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าท่านไม่ปฏิบัติก็จะถือว่าเป็นความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 นะครับซึ่ง ในส่วนของ การปฏิบัติตัวต่างๆนะครับวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการประชุมกันแล้วก็ยกระดับในเรื่องของมาตรการการปฏิบัติตัว ในช่วงต่อไปนี้นะครับซึ่งเป็นระยะหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจะต้องเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับในรายละเอียดนะครับของผู้ที่ ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้นะครับเป็นผู้ติดเชื้อชายไทยนะครับอายุ 36 ปี รหัส CM4238 นะครับอาชีพเป็นครูสอนดนตรีนะครับแล้วก็อาจารย์พิเศษภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอสันทรายนะครับโดยมีกิจกรรมในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับเล่นรถบังคับวิทยุที่ลานชั้น 2 ตลาดสิริวัฒนาวันที่ 17 มิถุนายนนะครับได้ไปสอนดนตรีที่คณะดุริยศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยพายัพนะครับวันที่ 18 ได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่ลานพรอเมนาดาวันที่ 19 นะครับไปสอนดนตรีที่โรงเรียนดนตรีจิตรลดาไปเล่นรถบังคับแล้วก็เริ่มมีอาการไข้นะครับในตอนกลางคืนในวันที่ 20 ถึง 22 ก็ได้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ 23 อาการไม่ดีขึ้นก็ไปตรวจที่คลินิกแถวหนองหอยนะครับวันที่ 24 ถึง 25 ก็กักตัวอยู่ที่บ้านอาการไม่ดีขึ้นวันที่ 26 ก็จึงเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนผลก็ตรวจพบเชื้อนะครับขณะนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนดังกล่าวนะครับโดยในเคสนี้นะครับมีผู้สัมผัสทั้งหมดนะครับในณขณะนี้นะครับซึ่งทีมสอบสวน กำลังสอบสวนอยู่นะครับทั้งหมดที่ พบเป็นผู้สัมผัสทั้งหมด 22 รายนะครับก็แยกเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 13 รายเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้าน 1 รายนะครับก็ตอนนี้ผลออกมาแล้วว่าเป็นบวกนะครับก็จะเป็นยอดที่จะรายงานในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนผู้สัมผัสในชุมชน 12 รายก็เป็นนักเรียนนะครับที่ไปเรียนดนตรีในโรงเรียนสอนดนตรีนะครับทั้งหมด 7 รายด้วยกันกำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวนะครับให้เข้ามาตรวจนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ร่วมกิจกรรมรถบังคับนะครับ5 รายก็เข้ามาตรวจแล้วนะครับผลจะออกในวันพรุ่งนี้ส่วนนักศึกษาในคณะดุริยศิลป์ที่เรียนด้วยนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนว่ามีจำนวนกี่รายนะครับแล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอีก9รายก็คือครูในโรงเรียนสอนดนตรีทั้ง9รายนะครับทางทีมงานก็แจ้งให้มาตรวจแล้วนะครับทั้งหมดถ้าผลเป็นลบนะครับทุกท่านก็ต้องกักตัวอย่างเคร่งครัด14วันอยู่นะครับส่วนผู้ที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำเนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อยืนยันว่าได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตคนเดียวแล้วก็ไม่สัมผัสกับใครนะครับเพราะนั้นขอให้ท่านที่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่พอเมนาดานะครับในช่วงเวลาดังกล่าวก็ ไม่ต้องกักตัวนะครับให้สังเกตอาการอยู่ที่บ้านนะครับถ้ามีอาการถึงเข้ามาตรวจนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับจะขออธิบายคลัสเตอร์ใหม่นะครับซึ่งเป็นคลัสเตอร์งานแต่งที่จังหวัดสตูลและก็เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งรายงานไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับโดยในวงสีชมพูนะครับก็จะเป็นผู้ที่เดินทางไปร่วมงานแต่งที่จังหวัดสตูลนะครับไปทั้งหมด7คนนะครับรวมทั้งเจ้าบ่าวอีก1คนนะครับแต่ว่ากลับมาเชียงใหม่6ท่านเจ้าบ่าวยังคงอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับโดยวันที่เดินทางกลับก็คือวันที่19มิถุนายนนะครับ มี2ท่านนะครับ ที่ กักตัวอยู่ที่ บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่แถว หนองปะคั่งนะครับแล้วก็อีก4ท่านเดินทางกลับไปที่ภูมิลำเนาที่ดอยอ่างขางนะครับจังหวัด ขออภัยนะครับ อำเภอฝางนะครับแล้วก็ผู้ที่กักตัว2ท่านในอำเภอเมืองนะครับก็มีการแพร่กระจายเชื้อนะครับไปสู่คนในครอบครัวซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ อีก4ท่านอยู่ในวงสีฟ้านะครับแล้วก็อีก4คนที่อยู่ในวงสีชมพูที่เดินทางกลับไปอำเภอฝางนะครับก็เข้ารับการตรวจเช่นกันก็ผลปรากฏว่าทั้ง4คนนะครับก็มีผลเป็นบวกนะครับรวมคลัสเตอร์นี้ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด10รายด้วยกันนะครับแต่ว่าผู้ในส่วนของผู้สัมผัสนะครับก็พบว่ามีจำนวนมากทีเดียวนะครับคือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง72รายทั้งหมดกำลังทยอยเข้ารับการตรวจคัดกรองนะครับก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง จากสายการบินนะครับที่ผู้ติดเชื้อเดินทางกลับมาก็คือผู้ที่นั่งใน2แถวหน้าและ2แถวหลังนะครับของผู้ติดเชื้อจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์นะครับ เที่ยวบินที่ VZ104 จากสุวรรณภูมิถึงเชียงใหม่นะครับเมื่อเที่ยวบินวันที่ 19 มิถุนายนเวลาเที่ยงครึ่งจนถึง เชียงใหม่บ่ายโมง 40 นาทีนะครับทั้งหมด 24 รายนะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้โทรศัพท์ประสานทุกท่านให้เข้ามารับการตรวจแล้วนะครับขอให้เข้ามาตรวจตามเวลาที่นัดหมายนะครับแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 14 วันนะครับถ้าผลเป็นลบนะครับส่วนแถวที่นั่งอื่นๆนะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับยังไม่ต้องวิตกกังวลนะครับให้เฝ้าสังเกตอาการก่อนถ้ามีอาการถึงเข้ามารับการตรวจนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของ ความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนโรคโควิด -19 นะครับโดยเป้าหมายของจังหวัดเชียงใหม่ที่จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับก็คือจำนวน 1.2 ล้านคนในขณะนี้มีผู้ประสงค์จองคิวฉีดเข้ามาแล้ว 834,906 รายนะครับคิดเป็น 69% ของ จำนวน 1.2 ล้านคนนะครับและก็ขณะนี้ฉีดไปแล้ว 125,584 คนก็ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่จองคิวไว้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้ในเดือนมิถุนายนนะครับจะเป็นการฉีดเฉพาะผู้ที่จองคิวผ่าน ระบบหมอพร้อมก่อนนะครับแต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเราก็จะเริ่มทยอยฉีดนะครับในผู้ที่จองคิวผ่านระบบกำแพงเวียงแล้วก็จองคิวเข้ามาเป็นหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะครับใจเย็นๆก่อนนะครับ ในขณะที่เราได้รับวัคซีนเข้ามาจำนวนหนึ่งนะครับเราก็จะเริ่มทยอยแบ่งนะครับให้กับ คิวหมอพร้อมที่ยังคงเหลืออยู่นะครับคิวกำแพงเวียงแล้วก็คิวจองมาเป็นหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับทางคณะกรรมการบริหารจัดการวัคซีนก็กำลังเตรียมการที่จะนัดหมายท่านเข้ามาฉีดตามคิวที่ท่านจองไว้นะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะมาตรการการป้องกันโรคส่วนบุคคลนะครับท่านต้องปฏิบัติ อย่างจริงจังนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดในระลอกใหม่ขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการ ทางการของเรานะครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เราก็ได้มีแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นมติของการประชุมในวันนี้นะครับว่าจะมีแนวทางเพิ่มขึ้นอย่างไรเพื่อจะเรียนให้ทุกท่านได้ยึดและก็ปฏิบัติตามนะครับในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้นะครับเพราะฉะนั้นในลำดับต่อไปก็ขอเชิญรับฟังจากท่านปลัดจังหวัดได้เลยนะครับว่าเรามีมาตรการอะไรบ้างที่จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่จะปฏิบัติในลำดับต่อไปนี้ครับขอเชิญครับ
ครับขอบคุณครับสืบเนื่องจากทางศบคเนี่ยครับจะยกระดับ จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับเป็น10จังหวัดนะครับได้แก่กทมนะครับนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการและ สมุทรสาครนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีการยกระดับนะครับมาตรการการเดินทางเข้าออกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้เข้มมากขึ้นนะครับสืบเนื่องจากแต่เดิมนะครับในการเดินทางเข้าออกของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราจะมีจุดที่มีการตรวจนะครับการสแกน CM-CHANA นะครับหลักๆจะมีที่สนามบินนะครับสถานีขนส่งสถานีรถไฟนะครับในตอนนี้นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการพิจารณานะครับที่จะตั้งด่านตรวจทางถนนเพิ่มเติมนะครับบนถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับหมายเลข11 2 จุดนะครับก็คือจุดที่ อำเภอสารภีนะครับจุดที่2คือจุดที่ดอนจันทร์ของเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะมีเป็นมาตรการเข้มงวดในการคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดควบคุมนะครับ10 จังหวัดนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับขออนุญาตนำเรียนว่านะครับ เราจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องที่เดินทางทางรถยนต์เนี่ยมีการสแกนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลใน CM-CHANA นะครับก่อนที่จะเดินทางออกมาจากพื้นที่ต้นทางนะครับหากมีการลงทะเบียน CM-CHANA แล้วนะครับให้แสดงณด่านตรวจนะครับเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับหากยังไม่ลง CM-CHANA นะครับที่ด่านสารพีซึ่งเป็นจุดแรกเนี่ยจะมีการแจกแบบฟอร์ม CM-CHANA นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เดินทางเนี่ยได้มีการลงทะเบียน CM-CHANA นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจุดที่2คือด่านของเขตอำเภอเมืองที่ดอนจันทร์เนี่ยเป็นด่านในการที่จะตรวจนะครับและเป็นการ ตรวจว่ายืนยันได้มีการลง CM-CHANA แล้วหรือยังนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้ที่เดินทางมาจาก10จังหวัด ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับจะต้องมีการ ตรวจสวอปนะครับที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งหลังจากที่ท่านได้มีการสแกน CM-CHANA แล้วนะครับมีการ บันทึกข้อมูลแล้วนะครับจะรับ message ข้อความนะครับในการที่จะติดต่อกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับก็จะมีการประสานให้มีการ swab นะครับที่โรงพยาบาลนะครับรวมทั้งในส่วนของท่านที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ต้องกักกันเช่นกันนะครับแต่ไม่ต้องตรวจ swab นะครับยกเว้นถ้ามีอาการนะครับเนื่องจากว่าอาจจะติดเชื้อโดยไม่มีอาการและการแพร่กระจายเชื้อได้นะครับทั้งนี้ทางเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับจะเป็นผู้พิจารณานะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของผู้ที่ เดินทางมานะครับจากจังหวัด 10 จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับเราจะมีการควอรันทีนใน2ส่วนนะครับในส่วนแรกนะครับผู้ที่เดินทางมาจาก 10 จังหวัดนี้ถ้าเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ จะให้ทำการ home quarantine อยู่ที่ที่พักของตนเป็นระยะเวลา 14 วันนะครับ ในส่วนที่2นะครับถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจะต้องกักตัวอยู่ในสถานที่ที่ทางราชการกำหนดนะครับซึ่งเราแบ่งเป็น2ส่วนนะครับในส่วนแรกเนี่ยจะใช้ กองร้อยอาสาสาธารณจังหวัดเชียงใหม่ที่ 1 เป็นสถานที่ ALQ นะครับอันนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะกักตัวในส่วนที่2เนี่ยถ้าท่านผู้ที่เดินทางมาเนี่ยนะครับสมัครใจนะครับที่จะ มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะได้รับการกักตัวที่โรงแรมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานที่ทางราชการกำหนดนะครับของเรากำหนดไว้ 5 แห่งนะครับก็มีโรงแรม BP City โรงแรม Mountain Creek นะครับโรงแรมชาลา Number 6 โรงแรมนโกสินทร์และโรงแรมกลุ่มล่ามช้างนะครับก็จะเป็น 5 โรงแรมนะครับซึ่งเป็นทางเลือกในการที่จะให้ผู้ที่เดินทางมานะครับได้มีการ กักตัวนะครับที่โรงแรมทั้ง 5 แห่งนะครับก็เรียนว่ามาตรการที่นำเรียนทุกท่านนี้นะครับจะออกเป็นประกาศในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็ขอกราบเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเป็นการล่วงหน้าแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าการตั้งด่านที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะสร้างความลำบากให้กับพี่น้องนะครับในการสัญจรในการเดินทางมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเป็นมาตรการหนึ่งนะครับถือเป็นด่านแรกในการที่จะเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่นะครับต้องมีมาตรการในการตรวจสอบนะครับต้องมีมาตรการในการคัดกรองนะครับอย่างไรก็ดีนะครับ ก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมาตรการหลักก็คือทีมโควิดหมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้มีการตรวจคัดกรองและมีการติดตาม ผู้ที่ ได้สแกน CM-CHANA ไว้นะครับทั้งสองส่วนจะเป็นจุดที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีสถานการณ์ที่ไม่หนักเหมือนจังหวัดอื่นนะครับเราสามารถที่จะรักษาสถานการณ์ได้และสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่รับ ชมข่าวสารจาก ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับในพรุ่งนี้ก็จะนำเรียนรายละเอียดให้ท่านรับทราบอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม